สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ มาถึงสามนอยหรือว่าฮานอยวันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด กันเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปขยี้กันนะบิวฝากกดติดตามด้านล่างให้บิวเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาค่ะขยี้กันไปเลยนะสาม สามนอยวันนี้ เก้า และ สี่ นะคะ เก้า และ สี่ นะ ขยี้กันไปเลยค่ะ สี่ เก้า สี่ ห้า เก้า หก สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ และ แปด เก้า ค่ะ สามตัวนะขยี้กันไปเลยค่ะ เก้า แปด เจ็ด และ สี่ ห้า หก ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองตัวนะ สี่ เก้า สี่ ห้า เก้า หก สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สามตัวค่ะ เก้า แปด เจ็ด และ สี่ ห้า หก นะคะทุกคน
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน